นี่แหละครับนึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์อ้าวน้ำมวยแตกเข็มละห้าร้อยบาทนะครับจากตาซินกั้นขอหนึ่งหมื่นต่อยไปก่อนเลยทีเดียวน้ำเงินเทวดาเล็กเก่ากระติดมา
เอาละครับยกนี้นะครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาอึ่งอุบลนะครับก็เข้าไปย้ำทางเทวดาเล็กออกสายเยอะๆนะครับดูว่าจะทำได้ตามที่ติวเข้มไปหรือเปล่ายกนี้เกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวนะครับ KAOKARAT ก็พยายามจะเบียดเหมือนกันซ้ายโอ้โหเริ่มมานะครับพอซ้ายมานี่เสียงเชียร์นี่ก็หึมเลยนะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไปซ้ายอีกแล้วครับ
อ้าวติดตลอด เอาต่อยหนึ่งสอง แม่น้ำเงินเทวดาเล็ก ซ้ายซ้ายเก้ากะรัตโยกไปมามาโอ้โหมีสิทธิ์มีสิทธิ์แต่เข็มละห้าร้อยบาทด้วยนะจากตาซินขอบคุณนะครับนะห้างวินัยวีระผู้ชกกรรมการสับชกเอาซ้ายไปโดนเทล้มไป น้ำเงินนะครับเทวดาเล็กล้มไปฝ่ายแดงเก้ากะรัตมาต่อยเปิดโอ้โห ดูดีเลยนะครับ ฝ่ายแดงเก้ากะรัตน้ำเงินเทวดาเล็กนี่แหละเสียโบ๊ทจัดให้แฟนได้ลุ้นเลยทีเดียว อ้าวเดินถีบอีกเก้ากะรัตนะครับ มาติดตลอดติดไป น้ำเงินเทวดาเล็กสายทำไหมขยับขยับ แม่ปาเปียกนะครับเจ้านี่เจ้าของนี่โอเชียคามาน่านี่ส่งไลน์มาเลยดูตลอดนี่ไม่อยู่ในทีมของ PETCHYINDEE ด้วยนะครับปาเปียกคุณปัญญาทองไทยเอ้าติดไปติดไปติดไปติด เอ้าเอ้า
มานี่ครับขวาแล้วก็ซ้ายคืนครับ โอ้โหนี่ลองคู่เอกอ่าเข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วครับ อ่าโอ้ยศอก ศอกซ้ายเตะซ้ายครับโอ้โหนี่ครับว่าโอ้ย เทวดาเล็ก
เรียกว่าเลือกออกเลยนะครับจังหวะฝีมือไม่ออกมั่วออกเน้นๆนะครับเทวดาเล็กมีเตะซ้ายลูกแทงก็ดีนะครับแล้วก็มีหมัดสลับด้วยเริ่มจะขยับเหมือนกันนี่แหละครับโอ้โหหมัดซ้ายนี่แม่นนะครับเอา KAOKARAT เองก็จะไปรับเยอะไม่ได้นะครับมาดูกันที่วงในพยายามจะเบียดโอ้ไม่ยอมให้ KAOKARAT ขึ้นคอง่ายๆเหมือนกันนะครับแต่ว่า KAOKARAT นั้นได้ใหญ่เลยครับเบียดแทงได้สวยๆ
อ้าวกรรมการแก่แยกไฟแดงเก้ากะรัตน้ำเงินเทวดาเล็ก เก้ากระเอ้าซ้ายไปเทวดาเล็ก ซ้าย ต่อยมาเก้ากะรัตกันว่าขวาสวยลงดานไปทีหนึ่งลงดานประตูเอาทีไว้ ขวาอีกดอกหนึ่งของนี่เก้ากะรัต น้ำเงินเทวดาเล็กนะครับแม่โอ้ไปอยู่ตัวล่างไปอยู่ตัวล่างไม่ได้ปลายยกแล้ว อ้าว
อ๋อนี่ครับโอ้โหดูครับมาปลายยกสาม
อ้าว
เทวดาเล็กไปหมดยกหมดยกที่สามพักกันครู่เดียวครับ วันนี้ต้องขอบคุณครับรู้ใจประกันภัยรถกระบะมิตซูบิชิไททันบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นะครับมียาฉีดมาไหลกำปั้นเลยนะครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเทวดาเล็กทีมงานนี้ก็บอกว่าให้ออกแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายขยับเข้าไป แต่ว่าเก้ากะรัตนั้นชิงเดินขู่เอาไว้นะครับไม่ยอมถอยด้วยนี่เลยครับโอ้ยแต่ซ้ายเริ่มจะมาเนื้อเนื้อเน้นๆเอาทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับเทวดาเล็ก
อ้าวติดตลอด แม่รางวัลจากโตโยต้าเคมอเตอร์นี่ไม่ต้องห่วงคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ คุณซื้อแล้วเนี่ยของโตโยต้าเคมอเตอร์เข้าศูนย์ไหนก็ happy happy ตลอดวันนี้นะครับประธานสภานี่พี่เปียอุทัยนะประธานของพี่เปียอุทัยนี่สจเปียอุทัยนี่ใครๆก็เรียกนะครับแต่ตอนนี้ตำแหน่งไปไกลแล้วโจ๊กวัดเขานครสวรรค์ก็ลุ้นเอาลงเลยอ่ะโอ้ แม่กระซวกทีเดียวเลิกเลยนะครับ เลิกเลยอ่ะเรียบร้อยเลยนะครับเป็นโรคท้องบางหรือยังไงเนี่ยน้ำเงินนะครับเทวดาเล็กเรียบร้อยเลยนะครับ มาดูดิมาดผู้ชนะนะครับก้าวกระดาษเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูภาพช้าๆอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละครับ the winner ไปเลยทีเดียวก้าวกระดาษสอเทียนโพนะครับเท่เลยทีเดียวเดี๋ยวขอดูภาพช้าอีกนิดนึงนี่แหละครับมาดูเอาซ้ายไปก่อนนะครับน้ำเงินเทวดาเล็ก นายขยมขยมแล้วนะครับขยมนี่สวมวิญญาณของนี่จ็อกกี้สิทธิ์กันภัยหรือว่าฟ้าประกอบสิงห์สามเหลี่ยมไปเลยตีไป โอ้ตีแล้ววางลงไปเลยนะครับอ่าดูนี่ลูกนี้อีกทีหนึ่ง นี่หนึ่งดอกเข่าไป ซ้ายไปดอกนี้จุกแล้วนะครับจุกอีกดอกดอกสองดอกสาม ดอกสี่นี่เทแล้วตั้งลงไปเลยนะครับพอดอกสี่เรียบร้อยเลยวันนี้เก้ากระดาษนะครับส.